สวัสดีครับวันนี้มีเมนูแซ่บๆมานำเสนอพี่น้องอีกแล้วครับมารับชมกันเลย นี่เขาก็สับไปก่อนนะครับสับไปเลยครับตอนนี้สับ สับไป มันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่มักเด้อครับเด้อพี่น้องเนี่ยอันนี้ใหญ่เติบอ่า เราใส่หม้อปรุงเครื่องเลยครับปรุงเครื่องแล้วครับ น้ำกระเทียมดองก็อีกหนึ่งส่วนประกอบนะครับที่เราต้องใส่แบบจำเป็นนะครับสำหรับ ไอ้ที่เราจะทำเมนูนี่สูตรนี้นะครับ อ่าหลังจากเราใส่แล้วตั้งไฟครับตั้งไฟ ปิดฝารอเดือดจังเดียวครับมาดูตอนเดือด ควันขโมงโฉงเฉงหอมมากครับ โอ้คนกันคนก่อนคนก่อนดูว่ามันเปื่อยไหมนะครับนะโอเค วันอีกรอบโอ้เปื่อยหอมได้ที่พี่น้อง เพิ่มความหอมดับคาวนะครับอันนี้ผักอีตู้ครับใส่ไปเลยครับเนี่ย หลังจากนั้นก็คนครับคนให้มันเข้ากันจักหน่อยนึงเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะปรุงแล้วนะครับเด้อครับรอชมนะครับหน้าตามจะมาเป็นยังไง
อืม
แซ่บบ่
อร่อยเปื่อย
หลังจากนั้นจะช้าอยู่ใหญ่ หาข้าวสวยมาเร็วไว้ค่อยหิวแล้วมาพี่น้องกินน้ำกันมานะ แซ่บๆน้ำกันครับมันเนี่ย ได้ทีแล้ว ชุกเรียบเรียบร้อยครับกินแล้วครับมันเนี่ยหิวแล้ว ในก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอิสาน พาม่วนพาแซ่บคือเก่าขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ด้วยครับสวัสดีครับ